ขึ้นไปเร็ว นะยังวิ่งมาหาอีกขึ้นต้นไม้ ไม่ต้องวิ่งมาขึ้นต้นไม้ก่อนโอ้โหดูดิ <laughs> เกินไป นู่นอีกตัว เอาเอาเข้าแล้ว ปวดหัวกับพวกแกเลยขึ้นต้นไม้เร็วๆเดี๋ยวแมวมา โอ้โหดูดูดูยังวิ่งมาอีก ไปขึ้นรีบขึ้นมาเร็ว เอาถ้าบอกไม่ฟังก็เอาให้เพราะเขาชิน แบบนี้นะ เขาน่าจะมี คนให้อาหารแบบนี้ เอาเชิญครับ อะไรอ่ะ เธออะไรอ่ะนี่อยู่นี่ <laughs> โอ้โหดู อ่ะ เอาก็ลองให้อภัยวันหนึ่งนะ ถ้าพรุ่งนี้มาเห็น ว่านั่งกินแบบนี้อยู่จะไม่ให้อีกแล้วนะดู ผมรอละ ห้ามมานี่ โอ้โห ตัวนี้เชื่องกับเพื่อนเลย ลูบหัวได้ด้วย เชื่องเกินเดี๋ยวก็แมว คาบไปกินเลย อ่ะ เอาเต็มที่ พ่อคุณเอ้ย เจอกันสองครั้งเชื่องแล้วเหรอ เอา เห็นไหมเขาเห็นเพื่อนเขาก็ลงมาเรื่อยๆนะ ดู อะไรเนี่ย อ่ะ เอาให้จับหน่อยนะให้จับหัว ว้าวให้ทุกคนได้ดูดอกไม้สวยๆครับ แล้วก็ค่อยไปหาน้องๆกัน ดอกไม้สวยมากนะยาวไปถึงนู่น ใครที่ชอบดอกไม้ถ่ายรูปนะฮะ เชิญนะครับผมตรงนี้สวยมากนะครับ บรรยากาศ อ่าดอกไม้เต็มไปหมดนะสวนดอกไม้ ไป ไปให้อาหารน้องๆกันครับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่สวนจตุจักรเหมือนเดิมครับ วันนี้มี ทัวร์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 ฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้ ลงมาเร็ว ตาเอ๋ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนเร็ว นะฮะวันนี้เดี๋ยวเอาถั่วให้น้องๆก่อน นู่นรอแล้วหนุ่ม เดี๋ยวถ่ายก่อน
ระวังด้วยนะคะ
ครับ โหได้แอปเปิลเนี่ยวันนี้
ใช่หาส้มไม่ได้ค่ะ
ชิ้นใหญ่เลย
เออน่ากลัวจังเลย
ดูดู เขาแย่งกันกินซากปลานะที่เขาฝังไว้ มากันใหญ่เลย ดู หลายตัวมากอ่ะ โอ้ โอ้โห โนนิกา แต่ตรงนั้นไม่รู้ว่าซากอะไรนะ ซากสัตว์หรือซากอะไร อ่าซาก โอ้หัวปลาเหรอ อู้ปลาตายหัวเบ้อเร่อเลยเหรอ นี่นะฮะแย่งกันกิน น่าจะเป็นหัวปลาบึกหรือเปล่าหรือหัวปลาสวายฮะ หัวเบ้อเร่อเลยดู เขามาฝังไว้ตรงนี้นะแล้วก็ พวกน้องๆก็มาแย่งกันกิน ขุดเป็นด้วยอ่ะดู การขุดของเขา โอ้มาเยอะเกิน อือหือ วันนี้น้องก็เลยชวนให้ผมมาเป็นเพื่อนอีกเพราะว่าน้อง ผู้หญิงนะฮะเขากลัว เขากลัว วรนุชมากนะวรนุชนี่ เขาไม่กล้าให้อาหารกระรอกนะฮะ ก็เลยชวนผมไปอีกวันหนึ่งพอดีมาเจอกันนะฮะ น้องเขาก็มาทุกวันผมก็มาทุกวัน อ๋อมันเป็นโครงหัวปลาโครงเบ้อเร่อเลย
ใช่ไหม
หัวปลาบึกหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นปลาเป็นปลาในเนี้ยค่ะเวลาปลาตายเขาจะเอามาฝัง
ปลาบึกแน่เลย อ่าฮะ
เพราะว่าไม่งั้นมันจะส่งกลิ่นเหม็น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งอุ้ยช่วยดูด้วยนะกลัว
มาเลยมาเลย
เออหนูระวังด้วยนะ ไม่ลงไม่ลง
<laughs>
นี่อยู่ตรงนี้
วันนี้ได้แอปเปิล
เจอแล้วค่ะโอ้ยตัวใหญ่อ่ะนี่นี่ตัวใหญ่มากเลย
แสดงว่ามีหลายหลุมเขาเห็นเขาขุดหลายหลุมมากเลย
อ่า อ่ากลัวอะไรทีนี้
เยอะมากนู่น
ของนู้นเนี่ยนะคะระวังด้วยนะ
นี่มีเพื่อนเดินไปแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ไปกันได้เนาะ
ได้อยู่ค่ะอาจจะถ่ายอันนี้ใช่ไหมระวังขาด้วยนะคะ
โอเค <laughs> ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ถ้าเลยจากนู้นไปนะไม่น่าจะมีแล้วเนาะเขามารวมตัวกันที่นี่กันหมด <laughs> ขึ้นไปไม่ต้องลงมาเออขึ้นไป นู้นตัวนู้นวิ่ง หากินหญ้าอยู่ กลัวว่าแมวมาจะโดน ขึ้นไปเร็ว นะยังวิ่งมาหาอีกขึ้นต้นไม้ ไม่ต้องวิ่งมาขึ้นต้นไม้ก่อนโอ้โหดูดิ <laughs> เกินไป นู่นอีกตัว เอาเอาเข้าแล้ว ปวดหัวกับพวกแกเลยขึ้นต้นไม้เร็วๆเดี๋ยวแมวมา โอ้โหดูดูดูยังวิ่งมาอีก ไปขึ้นรีบขึ้นมาเร็ว เอาถ้าบอกไม่ฟังก็เอาให้เพราะเขาชิน แบบนี้นะ เขาน่าจะมี คนให้อาหารแบบนี้ เอาเชิญครับ อะไรอ่ะ เธออะไรอ่ะนี่อยู่นี่ <laughs> โอ้โหดู อ่ะ เอาก็ลองให้อภัยวันหนึ่งนะ ถ้าพรุ่งนี้มาเห็น ว่านั่งกินแบบนี้อยู่จะไม่ให้อีกแล้วนะดู ผมรอละ ห้ามแย่งกันนะ โอเค มานี่ โอ้โห ตัวนี้เชื่องกับเพื่อนเลย ลูบหัวได้ด้วย เชื่องเกินเดี๋ยวก็แมว คาบไปกินเลย อ่ะ เอาเต็มที่ พ่อคุณเอ้ย เจอกันสองครั้งเชื่องแล้วเหรอ เอา เห็นไหมเขาเห็นเพื่อนเขาก็ลงมาเรื่อยๆนะ ดู อะไรเนี่ย อ่ะ เอาให้จับหน่อย ให้จับหัว <laughs> ตัวนี้ให้จับ ไปไปเร็วเร็วขึ้นไปเลยไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมาขึ้นไป ขึ้นไปรอต้นไม้ พูดยากเด็กพวกนี้เนี่ย นู่น ลงไป เดินนอนอ่าลงไปเล่นนั่นน่ะ นู่นนู่น ลงไปวิ่งเล่นไม่ใช่อะไรหรอก นู่นไปแล้วตัวนั้น ลงไปวิ่งเล่นนะ ไม่ได้มีอะไร มาตัวเล็กมา ไป เอาเอาอย่างนี้เอาขึ้นไปเลยนะเอาให้ให้ลูกหนึ่งเราขึ้นไปเลยนะ ขึ้นไปต้นไม้เร็วๆ เอาไป ขึ้นไป ขึ้นไป อยู่ขึ้นไปเร็วๆขึ้นต้นไม้ เดินหนีละไม่สนใจละ เอานกพิราบงับหัวเลยเอา ไปละไปละไม่สนใจละ เร็วๆ ขึ้นต้นไม้ นี่ เร็ว เออเร็วๆกินบนต้นไม้นะ ห้ามกินข้างล่างนะ เดี๋ยวแมวจะข่วน เดี๋ยวแมวจะมากินแกเนี่ยเนี่ย มันจะกัดคอแกเนี่ย เดี๋ยว ตัวไหนลงไปเล่นอีกข้างล่างนะ รีบขึ้นไปเลยเอาพูดคนละเม็ดแล้วก็ขึ้นไป กินตรงเสาไฟนู่นก็ได้เอา เร็วเออนั่นขึ้นไป ขึ้นไป นู่น ไม่ต้องลงมาเร็วๆแถวนี้ทำไมชอบลงมาจังฮะ โอ้ยเนาะ ว่ายากแท้ขึ้นไป ผ่านเด็กหน่อย <laughs> ดูอะไรอีกเนี่ย โอ้ยขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไปนู่นน่ะ ขึ้นไป บอกให้ขึ้นไป ขึ้นไปเออ เอาบอกตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งขึ้น เอาคุณพี่ <laughs> ปวดหัวกับพวกแก <laughs> จะไปแล้วนะปวดหัวมากเลยพูดไม่ฟังอ่ะ เนี่ย นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมเขากินอย่างนี้เขาขึ้นต้นไม้เออน่ะ <laughs> นั่นแหละขึ้นไปกินสูง ขึ้นไปเลยสูง ขึ้นไปอีกขึ้นสูงเร็ว ทำไมไม่ขึ้นไปกินสูงมึงตบตบหัวเลย <laughs> อ้าวเจ้าขาวมาเร็ว แสดงมาอย่ากัดกัน เอานึกว่าเอาแล้ว ยังไงอ๋อเอายังไง <laughs> กินผลไม้อิ่มแน่เลยประเช็ดปากแล้วก็ไป มาเร็วเอา เจ้านี้เชื่องกว่าเพื่อนเลยเนี่ย เจ้าเชื่อง เจ้าเชื่อง เรียก เดี๋ยวเรียกชื่อเจ้าเชื่อง จะจำ จำแบบไหนดีอ่ะ เราจะจำได้ไหมอ่ะ เหมือนกันหมด ทุกคนช่วยจำหน่อยนะ ขาเขาจะเป็นแบบนี้ สีเหมือนกันหมด เราจะจำยังไงอ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เจ้าเชื่อง กินข้างบนแล้วกันนะ เออ ขึ้นไปกิน แสดงว่าอิ่มแล้ว ไม่ต้องลงมา อย่าชินกับการลงมา ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปกินสูงๆ กินสูงๆ หางฉวย ขอไปทำกุญแจได้ไหมอะหางอะ ไล่ไหม ไล่ไหมอะ ไม่ให้เหรอ โหทำไม ทำไมไม่กางออก <laughs> แล้วขาวอะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กยังไม่เคยเจอเนี่ย ตัวเล็กไม่กล้าหรอก ตัวเล็กเขาไม่ชิน ไหนนะ ป่านี้น่าจะมีเจ้าเชื่องตัวเดียวที่จับรูปได้ แต่อีกตัวหนึ่งก็ยังเริ่มคุ้นเคยอยู่ ผมมาแค่สองครั้งเองนะ จะอ้วนขึ้นไปเลย ได้แล้วก็ขึ้นไป ไม่ต้องลงมาอีกแล้วนะ ขึ้นไปสูงสูง เออ นั่นแหละ ขึ้นไปกินตรงนั้นแหละ แซ่บแซ่บ แงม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  เหลืออีก ตัวไหน อีก อีกต้นไหนนะ เอาเร็วๆ ให้อีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวจะมีคนเอามาเอาผลไม้มาให้แกละ อุ้ย ลงมาแล้ว เอาเร็วๆอีกตัวหนึ่ง เร็วๆเร็วๆเจ้าขาว โอ้โห มาอีกแล้ว จะกัดจัดการกับแกยังไงดีเนี่ย เจ้าเชื่อง อะไรของแกเนี่ย ถ้ามีแมวนี่เสร็จแน่นะ จะบอกให้ ขอ เอาขอ ถ้ามีแมวแกเสร็จแน่ ไปขึ้นไป เจ้าเชื่องเอ้ย โอ้โห นู่นนู่นนู่นวิ่งเล่นกันกระจายเลย มีความสุขมาก เอามาเอา เจ้าตัวเล็ก อืม เอาเอา ลีลาลีลาเยอะ ลีลาเยอะเกิน ขึ้นไปสูงๆนู่นเออขึ้นไปนู่นอะ นั่นแหละเก่งมาก ขึ้นมาขึ้นมาไม่ต้องลงไป จะชินกับการลงเกินไปอันนี้ นู่น วิ่งไปนู่นแล้ว ขึ้นไป เนาะบอกให้ขึ้นไป โอ้โอ้พิราบพิราบพิราบไล่มันเลยพิราบไล่เลยพิราบเร็ว เอาพิราบไล่เลย <laughs> นกพิราบไล่จิกหัวเลย พูดไม่ฟังเนี่ยเอา น่ะ เอาขึ้นสูงๆเหรอ อ้าว อิ่มอ่ะลีลาอิ่มแล้วมาเล่นกับเรานะ นู่นดูดูดู ตัวนั้นไม่ยอมขึ้นจริงๆ เจ้าขาวเร็ว เจ้าขาวครับ สองตัวเลยโอ้โหโห เร็วเนี่ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอา เอา เอาอิ่มแล้วเหรอ มาขาวมา เอา แบ่งกันไป ห้ามกัดมือ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอิ่มแล้ว มาดมแล้วก็ไป เจ้าอย่าลงมา เจ้าขาวอ่ะ เร็ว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 ชอบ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  นู่น นอนรอสบายใจเร็วได้ไหมอ้วน เร็ว ไอ้อ้วนหิวแล้วเร็วได้ไหมโอ้ งำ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  งำงำ <laughs> อ้าว โอ้โห ไม่ต้องลงมาขึ้นไป จะลงมาทำไม นะมีคนให้อาหารแล้วนะครับ น้องอิ่มรับรองว่าแถวนี้อิ่มแล้วเดี๋ยวผมจะไปให้ที่อื่นต่อนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะที่กด Super Thanks ให้นะผมก็ เอามาเลี้ยงน้องๆ เราก็ได้บุญด้วยกันเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะ มาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าฮะต่อจากคลิปนี้นะครับผม ดูดูเด็กๆวิ่งเล่นกันสบายใจดูดูดู ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยอย่าลงมาอีก เดี๋ยวโดนแมว ไปขึ้นไปเลยลงมาเอาไหม มาเอาเร็ว ไม่เอาอิ่มแล้วขึ้นไปแล้ว โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย ว้าวตรงนี้อีกแล้วสวยมาก